โอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ โอเค วันนี้นะครับก็ จะมาสอนลง mod นี่นะครับ iPhone โทรศัพท์นะครับ บอกว่า คืออยากใช้โทรศัพท์อะไรเนี่ย ใช้เลย นี่วันนี้ โอ้โห นะครับผมนี่ mod นะเรียวโฟนนะครับ โอ้โห มีiPhone X Samsung ประมาณนี้ Oppo นะครับ Nokia ครับกดดาวน์โหลดเลย ไม่อ่านเยอะ ลงง่ายนะครับ เป็นแบบ replace ทับโทรศัพท์เดิมนะครับ ลงง่ายๆเลย ลงง่ายๆเลยนะครับ โอเค เปิด OpenIV นะครับสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมพื้นฐานเดี๋ยว ไปลงก่อนเนาะโปรแกรมพื้นฐานผมสอนไปแล้วนะครับ mod พื้นฐาน แต่ว่าผมไม่ได้นี่ OpenIV ไปเด้ เออว่ะไอสัตว์ลืมเลย <laughs> เอ้ยหรือผมไม่รู้จำไม่ได้โอเคช่างมันเถอะกัน เออว่ะผมไม่ได้ OpenIV ไว้แต่ดิลองไปหาดู ใน YouTube หรือ YouTube นะ <laughs> โอเค โอเค เปิด Edit Mode นะครับ มาตามนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวลองกดเข้าไปก่อน ผมจะเอา Apple iPhone XL 5S เป็นไงวะ 5S เดี๋ยว อันไหนคือ 5S อันไหนวะ นี่ปะไม่ใช่ นี่มัน Samsung แล้วมันต้องเดี๋ยวผมขอดูกันนะ iPhone X อ๋อ iPhone X น่าจะ เครื่องไหนวะ ไอสัตว์มันหลอกกูแน่ๆแต่เครื่องนี้นะสตีมพูดเลย ไม่แน่ใจนะฮะ iPhone 5S เป็นไงวะ 5S โอ้โห 5S หน้าตานี้นะผมเอา 5S ดีกว่า โอเค มาดูกันดีกว่า อันนี้คือเลือกเลยนะครับ 5S โอ้มีรูปให้ดูด้วยว่ะ 5S เป็นไงเอ่ย เออว่ามีรูปให้ดู มีแบ็คเอาไว้ฮะเอาไว้ดีกว่า มาดู iPhone อันนี้นะฮะ โอ้ มี silver ด้วย มีโกลโอ้อันนี้ โอ้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ละ มอนี้ดีกว่า นี่ แล้วแม็กไลท์ล่ะคืออะไร <coughs> อันแดงๆว่าไม่ใช่ อันนี้อะไรเอ่ย ไม่รู้อะ โอเค 5S ดีกว่าผมว่าเอาไว้นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ย โอเค มีรูปอีก อ๋อ อุ้ย สวยว่ะ อ่ะ มาดูตรงนี้เลย เขาบอกว่า โอเค เข้าเรื่องเดี๋ยวเขาบอกว่า มาที่ GTA V โอเค ก็ไปที่ GTA V โอเค ก็คือ OpenIV เนี่ย mod อ๋อ เราไม่มีไฟล์ mod นะ ไม่ต้อง โอเค Echo C C Echo C C ไหนว่า C เนี่ย แล้วก็ Level GTA 5 เล็บฮะ เดี๋ยว GTA 5 แล้วก็ป๊อป เล็บ LEV LEVRPF น่าจะถึง โอเค phone ป๊อป phone เดี๋ยวขอก๊อปชื่อนะครับ ผมจะ ดูว่าไฟล์ไหน ให้เรามาตรงนี้นะครับ ลองกดดู อันนี้คือโทรศัพท์ของอะไรเอ่ย เฮ้ย โทรศัพท์อะไรวะ ทำไมไม่เคยเห็น น่าจะของตัวแล้วตัวเลยแหละ โอเค กลับมาครับ เดี๋ยว ก็ให้เรา backup ไปก่อนนะครับ หรือไม่ back ก็ได้ โอเค ผม back ไว้ดีกว่า เผื่อ จะใช้เป็น iPhone เดิมหรือว่ามันบั๊ก ก็ ลากเข้าไป โอเค จากนี้ก็เสร็จแล้ว ลองดู นี่ เนี่ย รายละเอียดมันดีนะ ดูดิ นะ มีปุ่ม เปิด ไอ้ปุ่ม อะไรวะ มีบวกลบนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็โอ้ย ดีดีดี โอ้ ละเอียดนะครับ มีช่อง ข้างในเป็นแบบ โอเค นะครับ รูปลักษณ์ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตัวละครอะไร โอเค ปิด Edit Mode กันนะ โอเค โอ้ เดี๋ยว เอา เดี๋ยว ตัดมาผิด โอเค โอเค <laughs> เมื่อกี้ตัดไปผิด ลืมเลือกเกม โอเค ผมไม่แน่ใจมันอยู่ตัวไหนวะ อ๋อใช่ อันนี้ไม่มี วะ
Man, I'm drunk.
เราลองดู นะ
But shit, I ain't getting drunker.
ลองดูว่า เปลี่ยนสีโทรศัพท์ได้ด้วยวะ เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ อยู่ตัวไหนไม่รู้อะ เทเวอร์ดูแล้วไม่มี ไมเคิลมีวะ มาดูไมเคิลดีวะ ผมว่าจะมีวะ คุณว่ามีไหม คุณว่ามีวะ ผมว่า น่าจะไม่มีละ มันน่าจะเกิดผิดพลาดหรือมี แต่ถ้ามีก็ดี ไม่รู้ว่ามันต้องทำไงเอ่ย ถึงว่าให้มันเล่น อ๋อสัตว์ เพียเกมอะไรวะ อุ้ย ลองดูฮะ โอ้นี่ไงนี่ไง ของไมเคิลครับโอ้โห ของไมเคิลนะไม่รู้ว่าทำไงให้เป็นของตัวอื่นนะครับ โอเคโอเคนี่ประมาณนี้เลย iPhone โอ้โหหรูเลยนะ อย่าดูดิไมเคิลรวยละเดี๋ยวดูข้างนอกดีกว่า นี่โชว์ เอ้ยมา test กล้อง test กล้อง test กล้องครับ test กล้องครับ เดี๋ยวลองดูหน้าชัดหลังเบอร์ ไม่โฟกัส ช่างมันเtest กล้องครับ โอ้ ไอสัตว์ไอ้นี่เดิมนะมันเป็นของเดิมนะครับปรับได้นะกดตรงลูกศร อุ้ย ออกไป แล้วก็หน้า ลูกศรลงก็เปลี่ยนฟิลเตอร์ มาดูกันไหนเข้าอู้น่ากลัวโอเคเอานี้ดีกว่า ดูบอกว่าร้างๆดี ไปครับ ประมาณนี้นะครับโทรศัพท์อุ้ยอาจจะมืดไปโทษเท ภาพไม่ค่อยสวยใช่ไหม ไม่ลง นี่ โอ้โหย้อนแสงด้วย เดี๋ยวขอปก นี่ iPhone นะฮะ มุมไหนดีวะ ไปมุมนี้ไหมสวยดี ไม่เอา นี่ต้องมุมจ้าๆหน่อย มุมนี้ดิ มุมจ้าๆดีกว่า เฮ้ยไปตรงหลังบ้านวะ ไอสัตว์หามุมนานจัด เฮ้ยตรงนี้ไม่เอาไม่เอา นี่ต้นกล้วยว่ะ โอเคอย่างนี้แล้วกันสวยดี แชะ โอเค โอเคผมก็ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ โอเค ถ้าอยาก สนับสนุนผมก็เพียงแค่กดไลค์แล้วก็กด subscribe นะครับ โอเค แล้วลองเปลี่ยนดู ปรับแต่ง นี่คือปรับแต่งเป็นของเกมมันนะฮะ สีม่วงสวย ปกติ iPhone ต้องสีอะไรวะสีฟ้าเหรอ ผมไม่รู้แล้วผมไม่ได้ใช้ผมไม่มีเงินอะ เยี่ยมันของคนรวยอะครับ ผมไม่ค่อยได้ยุ่งกับคนรวยเท่าไหร่ เอาเลยโอเคนี่ประมาณนี้ มีอะไรด้วยสวยสวยสวย น่าจะคนจีนทำนะครับ โอเคก็สำหรับนี้นะครับ เราลาไปก่อนนะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ใครไปแล้วไปแล้ว เจอกัน easy เราลิงก์โหลดทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะจ๊ะ